สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการละลายของสารในน้ำ ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ หน้าที่ 88 ได้เลยค่ะ ซึ่งการเรียนในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการละลายของสารในน้ำ นอกจากการเปลี่ยนสถานะของสาร ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ จากสถานะหนึ่ง ไปยังสถานะหนึ่งนะคะ เมื่อสารได้รับความร้อนก็จะ ทำให้สารนั้น เปลี่ยนสถานะหรือว่าได้รับความเย็นนะคะ เย็นลงก็จะเปลี่ยนสถานะไปนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ เรามาดูนะคะ ว่าถ้าเติมเกลือลงในน้ำนะคะ แล้วเรา คนเราจะพบว่าเกลือรวมตัวกันกับน้ำนะคะ ทั่วทุกส่วนนะคะ เป็นของเหลวใสเรียกเกลือที่ละลายอยู่ในน้ำว่าสารละลายนะคะ ซึ่งการเรียนในวันนี้อาจจะเป็นการ ละลายของสารในน้ำหรือว่าสารละลายนั่นเอง และเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการละลายนะคะ เราเรียกน้ำว่าตัวทำละลาย และ เราเรียกเกลือว่า ตัวละลาย ค่ะ การละลายนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสารอย่างน้อย2ชนิดนะคะ ผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน โดยสารที่ได้จากการผสมนี้ยังคงเป็นสารเดิม การละลายนี้จึงจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างไรก็ตาม เมื่อนำสารละลายเกลือไปต้มน้ำจนกลายเป็นไอและพบคราบเกลือกลับคืนมา เราเรียกการเปลี่ยนแปลงที่สารสามารถกลับมาเป็นสารเดิมนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ ค่ะ นักเรียนดูในหนังสือนะคะ หนังสือหน้า 88 นะคะ การละลายของสารในน้ำ วันนี้เราเรียนเรื่องการละลายของสารในน้ำ ยังไงนะคะเรามีน้ำแล้วก็มีสารละลายนะคะ สารละลายในตัวอย่างคือน้ำตาล เมื่อ น้ำตาลบวกกับน้ำนะคะ พอเราคนน้ำตาลกับน้ำเข้าด้วยกัน เราจะได้สารละลายที่มีชื่อว่าน้ำเชื่อมนะคะ พอเราได้น้ำเชื่อมนะคะ มันจะกลายเป็น ของเหลวใช่ไหมคะ ซึ่งน้ำเป็นของเหลว ส่วนน้ำตาล ทรายเป็นของแข็งนะคะ เราจึงได้ ตัวทำนะคะ ตัวทำคือ ถ้าสารใหม่ที่ได้นะคะ ตัวใหม่ที่ได้เป็น อะไรมากกว่าตัวนั้นจึงเป็นตัวทำนะคะ ไปทำละลายเขา มันเป็นของเหลวเหมือนน้ำก็แสดงว่าน้ำเป็นตัวทำ เป็นตัวทำละลาย ตัวไหนละลายหมดคะ น้ำเชื่อมตัวไหนละลายหมดนั่นก็คือน้ำตาล แสดงว่าน้ำตาลเป็นตัวละลายนะคะ เพื่อให้เข้าใจอีกรอบนะคะ นักเรียนดูกิจกรรมที่ 3.2 การละลายของสารในน้ำนะคะ ค่ะสำหรับการทดลองนะคะ ในวันนี้เราจะมีแป้งมัน มีดิน มีหลอดทดลองที่มีแป้งมัน หลอดทดลองดิน หลอดทดลองที่มีทราย หลอดทดลองที่มีน้ำตาลทราย หลอดทดลองที่มีเกลือนะคะ แล้วเติมน้ำในระดับเห็นไหมคะ น้ำในระดับเท่าๆกัน เติมลงไปแล้ว เราเขย่าสารในหลอดทดลอง ผลจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้คือการทดลองในวันนี้ คำถามก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ คำถามสำคัญในการทดลองนี้คือ สารแต่ละชนิดมีสมบัติในการละลายน้ำเหมือนกันหรือแตกต่างกัน วันนี้เราอยากทราบว่าสาร ทั้ง 1 2 3 4 5 5 ชนิดนี้นะคะ มีสมบัติเหมือนกันหรือแตกต่างกันในการละลายน้ำ นี่คือคำถาม ต่อไปข้อ 2 ตัวแปรต้นของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรต้นนะคะ ของการทดลองนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ คือชนิดของสารนะคะ ตัวแปรต้นคือสิ่งที่ต่างกัน ต่อมาตัวแปรตามคือผลจะเป็นยังไง ตัวแปรตามนั่นก็คือผลของตัวแปรตามคือการละลายของสารในน้ำนะคะ ตัวแปรควบคุมเราจะควบคุมอะไรให้เหมือนกันในหลอดทดลอง สิ่งที่เราอยากควบคุมให้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือปริมาณสารที่ใช้ ปริมาณน้ำที่ใช้ แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการละลายนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูเลยนะคะ สารที่ใช้ในการทดลอง 1 แป้งมัน 2 ดิน 3 ทราย 4 น้ำตาลทราย 5 เกลือ แป้งมันนะคะ เทลงไปในหลอดทดลองที่1พอเทแล้วเราก็เทน้ำตาม แล้วก็เขย่านะคะ ใช้วิธีการ เขย่าหลอดทดลอง เราจะดูซิว่าน้ำกับแป้งมันจะละลายไหม ต่อมาดินนะคะ ก็เทดินลงไปในหลอดทดลอง แล้วก็เทน้ำเขย่านะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่ามันละลายหรือไม่ละลาย ต่อมาทรายสารที่3ทราย เททรายนะคะ ลงในหลอดทดลองที่3แล้วก็เทน้ำลงไปเขย่านะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ต่อมาน้ำตาลทราย เทในหลอดทดลองที่4นะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็เขย่า สารที่5คือเกลือ เทลงไปในหลอดที่5นะคะ แล้วก็เทน้ำแล้วก็เขย่า สิ่งที่เกิดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอเขย่าแล้ว สารไหนที่ละลาย สารไหนที่ไม่ละลายน้ำนะคะ เราไปดูกันเลย
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การละลาย การละลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการนำสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป มาผสมกัน แล้วสารที่ผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เรียกว่าสารละลาย เช่น น้ำผสมน้ำตาล จะได้น้ำเชื่อมนะครับ โดยสารที่มีปริมาณมากกว่า เรียกว่าตัวทำละลาย และสารที่มีปริมาณน้อยกว่า เรียกว่าตัวละลายนะครับ จากตัวอย่างข้างต้น น้ำเป็นตัวทำละลาย และน้ำตาลเป็นตัวละลายนั่นเองนะครับ นักเรียนครับ การละลายทำให้สารมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะลักษณะภายนอกเท่านั้น แต่สมบัติเฉพาะตัวของสารยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เช่น น้ำตาล ถึงแม้จะละลายกลายเป็นน้ำเชื่อม แต่ก็ยังคงความหวานอยู่ และสามารถทำให้กลับคืนสู่สถานะเดิมได้ โดยการนำไประเหยแห้งนะครับ นักเรียนครับ สารต่างชนิดกัน ความสามารถในการละลายน้ำได้ต่างกัน ถ้าใช้การละลายน้ำเป็นเกณฑ์ จำแนกสารได้ 3 ประเภท คือ 1. สารที่ละลายน้ำได้ดี เช่น น้ำตาล เกลือ 2. สารที่ละลายน้ำได้บ้าง เช่น แป้งมัน สบู่ 3. สารที่ไม่ละลายน้ำ เช่น ดิน ทรายนะครับ สมบัติในการละลายของสาร 1. ความสามารถในการละลายของสารขึ้นอยู่กับชนิดของตัวทำละลาย และตัวละลายนะครับ 2. สารชนิดเดียวกันละลายในตัวทำละลายต่างชนิดกันได้ต่างกัน เช่น สีน้ำมันจะไม่ละลายในน้ำแต่จะละลายได้ดีในน้ำมันสนนะครับ 3. สารต่างชนิดกันละลายในตัวทำละลายเดียวกันได้แตกต่างกัน เช่น เกลือละลายได้ดีกว่าสารส้มนะครับ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายถูกทับภาพสารที่นักเรียนคิดว่าสามารถละลายน้ำได้ดี และเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสารที่นักเรียนคิดว่าสามารถละลายน้ำได้บ้างนะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปการ สอนสักครู่แล้วสักครู่นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า สารไหนที่ละลายน้ำได้ สารไหนที่ละลายน้ำไม่ได้ และสารไหนที่ละลายน้ำได้บ้างนะคะ เรามาดู ทีละข้อกันเลย ข้อที่1นะคะ แป้งมัน เมื่อสักครู่นักเรียนจะเห็น ในคลิปการสอนนะคะ จะเห็นว่าแป้งมันนะคะ ดูเลยลักษณะของแป้งมัน ก็คือเป็นยังไงคะ ละลายน้ำได้บ้างใช่ไหมคะ ดินนะคะ ดินจะไม่ละลาย ทรายนะคะ ไม่ละลาย น้ำตาลทรายนะคะ ละลายได้ดี เกลือละลายได้ดี ค่ะ แป้งมันเป็นยังไงคะ ละลายได้บ้างใช่ไหมคะ ได้บ้าง ดินไม่ละลาย ทรายไม่ละลาย น้ำตาลทรายละลายได้ดี เกลือละลายได้ดี คำถามหลังกิจกรรม เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่าง หน้าคำตอบที่ถูกและตอบคำถาม ข้อ 1 ผลการทดลองเป็นไปตามการตั้งสมมุติฐานหรือไม่อย่างไร คือเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้ง นะคะ นั่นก็คือ สารบางชนิดนะคะ ละลายน้ำได้ดี ได้แก่ น้ำตาลทรายและเกลือ สารบางชนิดละลายน้ำได้บ้าง ได้แก่ แป้งมัน และสารบางชนิดไม่ละลายน้ำ ได้แก่ ดินและทรายค่ะ ข้อที่ 2 สารชนิดใดบ้างที่ละลายน้ำได้ดี สารที่ละลายน้ำได้ดีนะคะ นั่นก็คือน้ำตาลทรายและเกลือค่ะ ข้อ 3 สารชนิดใดบ้างที่ละลายน้ำได้บ้าง นั่นก็คือแป้งมัน ข้อ 4 สารชนิดใดบ้างที่ไม่ละลายน้ำ ก็คือดินและทราย สรุปการทดลองนี้ได้ว่าอย่างไร เราสรุปได้ว่าสารต่างชนิดกันละลายน้ำได้แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ